วิธีหาข้อความใน Messenger ครับของ Facebook ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับโอ๊ตครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีหา Messenger นะครับของ Facebook นะครับ ครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเข้าไปที่ Messenger ครับผม พอเข้ามาที่ Messenger เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็ กดค้นหาข้างบนครับ แล้วก็ลอง search หาดูครับว่าเราต้องการข้อความอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น กิน หมู เป็นหมูแคะก็ได้ครับ ครับข้อความก็จะปรากฏว่าโอเค ข้อความเราอยู่ตรงนี้นะครับ อะไรเงี้ยเราเคยคุยกับใครไปบ้างนะครับ ตรงไหนบ้างเราก็จะขึ้น วันที่นะครับ ขึ้นตัว ข้อความที่เราคุยกับเพจต่างๆ หรือว่าคนอื่นๆนะครับ ว่าเราคุยเรื่องนี้กันไปเรื่องอะไรบ้างนะครับ ครับ อย่างอันนี้ผมต้องการที่จะเข้าไปดูว่าโอเค เรา ซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ผมก็จะลองเข้าไปดูนะครับ ถ้าเกิดยังไม่แค่นี้รู้สึกยังไม่เจอเราก็กดไปที่ดูเพิ่มเติมนะครับ โอเค เราก็ดูเพิ่มเติมอย่างเช่น เราดูแล้วยัง หน้าไม่ค่อยคุ้นนะครับเราก็โอเคเราก็กดไปที่ อย่างอันนี้ผมพอจำได้ว่าผมซื้อที่ฟาร์มนะครับ ผมก็ลองกดไปดูครับ นี่ครับ มันก็จะมีข้อความตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับ เราก็จะขึ้นหมดเลยว่าอ๋อ อันนี้เราเป็นคนพูด อันนี้เขาเป็นคนพูดนะครับ เมื่อปี 20 นะครับ ที่ผมเคยซื้อนะครับ แล้วก็ลองกดไปดูได้ครับ อย่างเช่น 29 กรกฎาคมนะครับ หรือว่า 9 มิถุนายนนะครับ 9 มิถุนายน ปี 2020 นะครับ แล้วก็ลองกดไปดูครับ ก็จะขึ้นไปในช่วงเวลานั้นนะครับ แล้วก็โอเค มีประวัติอยู่ว่าอ๋อเรา พูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับ เรื่องซื้อหมูเรื่องอะไรครับ เราก็ลองไล่ไปดูได้ครับ จากคนคนนี้ครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เราก็กด back กลับไปครับ กด back กลับไป นะครับ แล้วก็อาจจะเข้าไปดู อันนี้ก็ได้ครับ แบบว่าบางทีเราต้องการดูว่าโอเค คนไหนคุยเมื่อไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เราก็กดออกนะครับ แล้วก็ ง่ายๆแค่นี้ครับสำหรับการ เสิร์ชหานะครับว่าโอเค เฮ้ยข้อความเราอะไรอยู่ตรงไหนครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราหาไม่เจอนะครับ หรือจะมีอีกกรณีนึงครับ ถ้าเกิดว่าหาข้อความไม่เจอนะครับ ก็คือมันอาจจะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็คือ เข้าไปที่แถบขีดขีด3อันข้างบนครับ แล้วก็เข้าไปที่คำขอส่งข้อความนะครับ บางทีเนี่ยมันอาจจะเข้าไปอยู่ใน คนที่เราไม่รู้จักอะครับ หรือว่าไม่ใช่เพื่อนเรานะครับ หรือว่า มันไปที่สแปมนะครับ บางทีเขาก็จะแบบโอเค เหมือนสแปมเราอะไรเงี้ยครับเขาก็จะบล็อกไว้ในระดับหนึ่งนะครับบางทีมันก็จะถูกย้ายมาที่นี่นะครับ หรือว่าเรากด ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขาหรืออะไรประมาณนี้มันก็จะต้องเข้ามาดูตรงนี้นะครับ ว่าอันนี้เป็นตัวที่สแปมหรือเปล่าข้อความบางอันนะครับ ของเราอยู่ที่สแปมหรือเปล่าหรือว่า อยู่ที่คนที่ยังไม่รู้จักอะไรเงี้ยบางทีเรายังไม่ได้คุยหรือยังไม่ได้ตอบโต้กับเขาเนี่ย เราก็จะหาไม่เจอนะครับ ว่าเอ้ยเหมือนเขาเคยทักมาหรือเปล่า หรือว่ามันมีคนเคยทักเรามาบ้างไหมอะไรเงี้ยครับในบางจุดนะครับ เราก็ต้องเข้ามาดูที่คำขอส่งข้อความครับโอเคครับอีกวิธีหนึ่งก็คือผมต้องการที่จะ search ว่าคนคนนี้แบบว่า อยู่ในนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแบบว่าเป็นเพื่อนเราหรือเปล่า แล้วก็ หรือว่าเราคุยกับเพื่อนเราไว้แล้วเราหาไม่เจอจำชื่อเขาได้แต่หาแชทไม่เจออะไรเงี้ยอาจจะ search ว่า เมื่อกี้นะครับ สุปกิจอะไรเงี้ยครับ สุปกิจฟาร์มอะไรเงี้ยผมจะ ลอง search อย่างนี้ดูนะครับ แล้วก็โอเคเพื่อเราเจอแล้วเราก็จะกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ มันก็จะ มีวันที่ขึ้นทุกอย่างอะไรเงี้ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ search หาคนนะครับ แล้วก็ search หาข้อความต่างๆ ที่เราหาไม่เจอนะครับ ว่าโอเคเฮ้ยอาจจะอยู่ตรงนี้นะ ก็จบแล้วสำหรับการ search หาเพื่อนนะครับ แล้วก็การ search หาข้อความของเรานะครับ ถ้าเกิดว่าหาไม่เจอก็ทำตามวิธีที่ผมบอกนะครับ เข้าไปที่คำขอส่งข้อความครับ ก็จะพอแก้ปัญหาได้ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้ครับยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ